สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องแอดสบายสบาย production มาดูพระจัดให้แอดสบายสบาย production อันนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อโฉมเนาะ หลวงพ่อโฉม รุ่นแรกเนาะ รุ่นแรก พระผงว่านรุ่นแรก รุ่นทิ้งทวนเนาะวัดเขา คลองซอง วัดห้วยนิยมเนาะหลวงพ่อโฉม อันนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อโฉม ลูกเป็นศิษย์เอก หลวงพ่อคูณเนาะ หลวงพ่อโฉมนี่ก็ <coughs> หลวงพ่อโฉมนี่จะเป็นพระสายเหนียวเนาะพระสายเหนียว อยู่ยงคงกระพันเนาะ ก็ทำไมอยู่ยงคงกระพันก็ต้อง ขออนุญาต หลวงพ่อโฉมเนาะ หลวงพ่อโฉม แล้วทางวัดเขาคลองซองด้วย จะขอเล่าประวัติคร่าวๆเนาะ ครับ หลวงพ่อโฉมนี่ก็จะเป็นศิษย์เอก <coughs> หลวงพ่อคูณเนาะ ศิษย์เอกหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่เนาะ อันนี้ก็ เหมือน EP ก่อนเนาะที่ผมเล่าให้ฟังว่าตะกรุดเนี่ย ตะกรุดนี้ผมมีอยู่2ดอกเนาะ ผมมีอยู่2ดอก ที่ยิงกันหน้าวัดแล้วก็ที่ลงหนังสือพระด้วยเนาะ ช่วงนั้นผมก็ได้ยินมาจากลุงเนาะผมก็ตามลุงไปเนาะที่วัด ผมก็ได้มานะ ตะกรุดได้ตะกรุดมา2ดอกเนาะ แล้วก็หลวงพ่อโฉม รุ่นแรกเนาะ รุ่นแรกผมได้มา ทีนี้ว่า ตะกรุดหลวงพ่อโฉมนี่ลงหนังสือพระ หลวงพ่อก็ <coughs> ตอนนั้นก็ อาพาธอยู่เนาะ ให้ถังออกซิเจนอยู่ก็หลวงพ่อก็ได้ลุกขึ้นมานั่งพูดคุยเนาะ นั่งพูดคุยแล้วก็ หลวงพ่อก็ได้เปิด หนังสือพระให้ดูเนาะ ลงหนังสือพระเนาะ ก็ได้ <coughs> ดูเนาะ ก็ แกก็ให้อ่านเนาะ ให้อ่านผมก็อ่านเนาะยิงกันหน้าวัดเนาะลูกศิษย์หลวงพ่อโฉมเนาะ ไม่เป็นไรเลย เสื้อขาดอะไรเป็นรอยเป็นจ้ำเป็นจ้ำเนาะหลวง <coughs> ก็มีอยู่3คนเนาะที่ว่า <coughs> ลงหนังสือพระเนาะที่ว่าโดนยิงเนาะ แล้วก็ มีอยู่ <coughs> ที่ว่า เป็น ราชการก็เหมือนกันนะคนราชการที่มาเอา ตะกรุดหลวงพ่อไปเนาะ กลับไปก็โดนยิงเหมือนกันเนาะก็เขาก็มีอริอยู่แล้วก็โดนยิงแล้วเขาก็มาขอ เช่าตะกรุดหลวงพ่อไปนะช่วงนั้นเนาะ โดนยิงก็ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไร ทีนี้ หลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อโฉมนี่ก็ หลวงพ่อโฉมนี่แกก็ ช่วงนั้น เสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรก็มีชาวบ้านอะไรไปขอก็แกก็ให้เนาะ ให้แม่นเนาะให้แม่น อันนี้นี่แกก็ <coughs> โดนยิงมา4 เที่ยวแล้วก็ เดาเอาเองเนาะเดาเอาเองว่าเป็นยังไงเนาะว่าเป็นใครเนาะ ก็ <coughs> อันนี้ก็รู้มาจาก ชาวบ้านอีกทีหนึ่ง ก็หลวงพ่อโฉมนี่ก็ บอกตรงเลยว่าเป็นสายเหนียวครับสายเหนียว อยู่ยงคงกระพันครับ แต่ว่าช่วงที่ผมไป ก็ <coughs> ท่านอาพาธอยู่เนาะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ไปประมาณ9 ปีแล้วตอนนี้ไม่ได้ไปประมาณ9 ปีแล้วก็ได้เนี่ย <coughs> พระเนื้อว่านนะรุ่นหนึ่งนะรุ่นทิ้งทวนด้วย ทิ้งทวนเลยนะ ผมก็ได้มา2 องค์เนาะ ทีนี้ถ้า ใครสนใจก็ผมก็จะเปิดได้ที่1 องค์เนาะผมจะเก็บไว้1 องค์แล้วก็ตะกรุดอ่ะมีอยู่2 ดอกผมก็จะเปิดได้ที่1 ดอกเนาะ ตะกรุดเนี่ยตะกรุดนี้ผมเปิดอยู่ที่ <coughs> ตอนนั้นดังแล้วนะที่ผมไปเอานะตะกรุดอ่ะ ดังนะลงหนังสือพระแล้วก็ถือว่าราคาสูงนะแต่ใครสนใจก็ผมก็ปล่อยแค่ดอกละ 5,000 เนาะ แต่ผมจะปล่อยแค่ดอกเดียวนะผมจะเก็บไว้1 ดอก ส่วน <coughs> พระผงเนื้อว่านเนี่ย ผมก็จะปล่อยแค่องค์เดียวเนาะ เนื้อว่านรุ่นแรกเนาะ <coughs> อันนี้ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เนาะ ถ้า ใครอยากจะไปที่วัดก็ไปที่วัดได้เลยเนาะผมก็จะบอกเนาะ หลวงพ่อโฉมเนาะ วัดเขาคลองซองเนาะ วัดห้วยนิยม อยู่จังหวัดระยองเนาะ จังหวัดระยองทางเข้าไปก็ลึกอยู่ลึกมากลึกมาก ก็ <coughs> ใครจะไปที่วัดก่อนก็ได้เนาะผมบอกเลยว่า ตะกรุดเนี่ยไม่มีแล้วตอนที่ผมไปก็เหลืออยู่7 ดอกนะตอนที่ว่าดังอยู่เนาะ เหลือแค่7 ดอกผมเอามา2 ดอกแล้ว อันนี้ก็หลวงพ่อโฉมนี่ เนื้อว่านรุ่นแรกนี้ก็ เหลือไม่เยอะแล้วตอนที่ผมไปช่วงนั้นเนี่ยคิดดูว่า9 ปีแล้วคงไม่มีแล้วเนาะ แต่ถ้าว่าใครไปวัดแล้วไปที่วัดแล้วไม่มีเนาะ ไปที่วัดแล้วไม่มีเนาะ ก็มาหาที่ผมได้เนาะ หรือไม่ก็ถ้าอยากทราบประวัติหลวงพ่อโฉมเนาะ ให้ถาม ลูกศิษย์วัดแล้วกันที่ว่าโดนยิงหน้าวัดเนาะ ที่ว่าโดนยิงหน้าวัดเนาะให้ถามลูกศิษย์วัดแล้วกัน ลองถามดูว่าเป็นยังไง หลวงพ่อโฉมนี่ก็ <coughs> เอาง่ายๆ <coughs> ถูกยิงมา4 เที่ยวแล้วก็ยัง แกไม่เป็นไรอะไม่ระคายผิวอะลูกปืนไม่ระคายผิวเนาะอันนี้ขออนุญาตเนาะขออนุญาตหลวงพ่อโฉมแล้วก็ทางวัด เขาคลองซองด้วยเนาะอันนี้ผมมาเล่าประวัติคร่าวๆเนาะ ครับอันนี้ก็คือประวัติหลวงพ่อโฉมเนาะ ใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้เนาะหลวงพ่อโฉมนี่ อันนี้รุ่นแรกเลยนะรุ่นแรกเลยนะหลวงพ่อโฉม จริงๆอ่ะจริงๆหลวงพ่อโฉมเนี่ย ผมได้มาแค่ นี้แค่พระอย่างเดียวเนาะ ส่วนจีวรนี่ผมขอมาเป็นพิเศษเนาะ จีวรเนาะหลวงพ่อหยิบมาให้เป็นกำเลย หยิบมาให้เป็นกำเลยผมก็เลยใส่ไว้ที่ อัดกรอบแล้วก็ใส่ไว้ที่องค์พระเนาะ หลวงพ่อคือจัดให้เต็มที่เลย บอกว่า <coughs> หลวงพ่อบอกว่าเอาไว้คุ้มครองตัวเองเนาะ นั่นแหละ ตอนที่ผมไปเนาะ ผมปล่อยแค่องค์เดียวเนาะ <coughs> ใครที่ว่า ใครที่ว่า ผมขอคนที่ว่ามีอริเยอะเนาะมีอริเยอะแล้วก็ มีศัตรูเยอะเนาะหรือรู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยหรือก็ <coughs> อะไรเนี่ยเนาะ ผม คือผมก็อยากให้บูชาเนาะผมแนะเลยนะ แนะนำเลย ที่ผมเก็บมาเนี่ย สะสมพระมานี่ก็หลวงพ่อโฉมนี่ก็ ถือว่าสุดยอดเลย สุดยอดเลยก็คือประวัติแกมีอยู่แล้วประสบการณ์แกก็มีจริงเนาะ มีจริงลงหนังสือพระด้วย ยิงไม่เข้าเนาะ ยิงไม่เข้า อันนี้หลวงพ่อโฉมนี่ ผมเปิดแค่องค์เดียวเนาะ ผมให้ไปที่วัดก่อนเนาะให้ไปดูที่วัดก่อนเลยนะ ให้ไปดูที่วัดเลย วัดเขาคลองซองเนาะ วัดห้วยนิยมเนาะวัดเขาคลองซอง หลวงพ่อโฉมพระว่านรุ่นแรกเนาะ รุ่นทิ้งทวนเลยเนาะรุ่นทิ้งทวนเลย ถ้าไปที่วัดแล้วไม่มีนะ มาหาที่ผมได้ผมปล่อยแค่องค์เดียวเนาะ ผมเปิดอยู่ที่30,000 บาทเนาะ เปิดอยู่ที่30,000 บาท ขอคนที่ว่า เอาไปใช้จริงๆเนาะเอาไปใช้จริงๆเอาแขวนไว้ใช้จริงๆเนาะ ขอคนที่จะเอาไปแขวนใช้จริงๆไม่อยากให้ปล่อยเนาะ รุ่นนี้ไม่อยากให้ปล่อยเนาะบอกเลย ผมมีก็ผมมาแบ่งปันเนาะแบ่งปันให้ FC เนาะ ให้ FC ได้คุ้มครองนะติดตัวไว้เนาะ อันนี้ผมใส่แหนบเนี่ยผมไว้ใช้เองเนาะที่ใส่แหนบไว้เนี่ย อันนี้ตะกรุดก็เหมือนกันเนาะ ตะกรุดนี่ อัน ดอกเนี้ยที่หลุดเนี่ย ดอกเนี้ยที่หลุดเนี่ยก็คืออันเนี้ยผมไว้ใช้เองเนาะเหลืออีกดอกนึงดอกนี้ยังไม่ใช้อะไรเลยแต่ว่า เชือกเนี่ยอาจจะขาดไปหน่อยเพราะว่าเป็น มันเป็นสภาพการเวลาเนาะสภาพการเวลาเนาะเชือกก็คือ เชือกก็จะหลุดเป็นธรรมชาติอยู่แล้วแต่ตะกรุดจะไม่เป็นไรเนาะ ตะกรุดจะไม่เป็นไรเนาะใคร สนใจเนาะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะ อันนี้รุ่นแรกเลยนะพระเนื้อว่านรุ่นแรก รุ่นแรกรุ่นทิ้งทวนนะ หลวงพ่อสร้างทิ้งทวนนะเพราะหลวงพ่อก็อายุเยอะแล้วตอนที่ไปเนาะอายุเยอะแล้วหลวงพ่อสร้างทิ้งทวนแล้ว <coughs> คือตำรับตำราทั้งหมดจะมาอยู่ใน องค์พระองค์นี้ทั้งหมด แล้วก็ไอ้ตะกรุดเนี่ย ตะกรุดนี่ผมเปิดไม่แพงนะผมบอกเลยผมมาจากวัดผมเปิด ผมมาจากวัดนี้ผมแพงนะ แต่ผมทำบุญนะผมทำบุญ <coughs> ผมถือว่า <coughs> ผมทำบุญแล้วผมได้วัตถุมงคลมาด้วย ที่ผมบูชามาเนาะแล้วบอกตรงๆว่า หาไม่ได้แล้วครับหาไม่ได้แล้ว หลวงพ่อทำแค่รุ่นทิ้งทวนแล้วนะที่บอกเนี่ยทิ้งทวนแล้ว ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ ID Line ก็ 0943255378 ผมก็อยากให้เข้ามาที่ ID Line ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยโทรหากันเนาะ ใครสนใจพระรุ่นไหนแบบไหนเนาะของผมทีเด็ดเยอะมีทีเด็ดเยอะ แต่ผมบอกเลยว่าหลวงพ่อโฉมนี่ เอาตรงนะต้องไปถามลูกศิษย์วัดเนาะไปได้เลยที่วัดไปถามลูกศิษย์วัดก่อนว่าจริงไหม โดนยิงที่หน้าวัดจริงไหม เป็นแบบไหนเนาะ แล้วก็ไปถามได้เนาะไปถามลูกศิษย์วัดก่อนไปที่วัดเลยผมแนะให้ไปที่วัดก่อน แล้วค่อยทักมาหาผมเนาะ อันนี้รุ่นทิ้งทวนเลย มีแค่ อย่างละองค์เนาะที่ผมจะปล่อยให้คืออย่างละองค์เนาะผมก็มีแค่2อย่างละ2เท่านั้นแหละ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เนาะ ใครอยาก <coughs> ดูอะไรพระอะไรดีๆเนาะก็แอด ก็กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ได้ดูของดีๆเนาะของดีๆที่ผมเก็บผมสะสมมาเนาะ ก็ได้มาดูกันในไลฟ์เนาะ ใครสนใจรุ่นไหนก็ add ไลน์เข้ามาเลยเนาะ add ไลน์เข้ามาเลยแล้วก็โทรหากันมาได้เนาะหรือพิมพ์เข้ามาก็ได้เนาะ ผมบอกว่าพระผมแท้ ของแท้มาจากวัดโดยตรงเนาะ ใครสนใจเนาะใครสนใจรุ่นนี้เนาะให้ไปที่วัดก่อนเลยเนาะ ให้ไปที่วัดหลวงพ่อโฉมเลย ไปที่วัดเลย วัดเขาคลองซองห้วยนิยมเนาะ พระเนื้อว่านรุ่นแรกทิ้งทวนเนาะ ผมบอกเลยว่าเด็ดสุดนะเด็ดที่สุดเลย ของจริงผมบอกเลยว่าของจริง แล้วก็ตะกรุดอันนี้จะเป็นหลวงพ่อโฉม แล้วก็จะมีตะกรุด หลวงพ่อเพี้ยนนะยังมีตะกรุดหลวงพ่อเพี้ยนอีกยังไม่ได้ลงเนาะตะกรุดหลวงพ่อเพี้ยนผมเลยบอกเลยว่าสุดยอดเหมือนกัน สุดยอดก็คือ ผมเน้นสายเนี่ยสายมหาอุดแคล้วคลาด ปลอดภัยเนาะ แต่ผมบอกเลยว่าหลวงพ่อโฉมนี่ลงหนังสือพระแล้ว ลงมาหลายปีแล้วด้วย บอกเลยว่าเด็ดสุดแล้วมีอยู่ที่ผมแค่2ดอกเท่านั้น มีเหลืออยู่ที่ผม2ดอกคนที่เอาไปนะผมบอกเลย ไม่มีปล่อยออกมาแล้วนะคนที่เอาไปนะเขามีประสบการณ์เขาไม่ปล่อยออกนะออกมาแล้วนะ อันนี้ผมเปิดที่ 5,000 นี่ถือว่า ถูกที่สุดเลย ถ้าเอาจริงๆนะ100,000ผมก็ไม่ปล่อยนะ เอาจริงๆนะ100,000ผมก็ไม่ปล่อยนะใคร สนใจก็ ทักเข้ามาได้เนาะ หลวงพ่อโฉมเนาะ หลวงพ่อโฉมรุ่นทิ้งทวนเนาะ รุ่นแรก ใคร อยากดูอะไรดีๆ ก็กดติดตามกด subscribe จะได้ดู ของดีๆเนาะผมสะสมไว้ของดีๆทั้งนั้นรุ่นมีประสบการณ์นะเยอะ ผมบอกเลยนะไปถามลูกศิษย์วัดได้เลย เข้าไปที่วัดเลย วัดเขาคลองซองวัดห้วยนิยมเนาะ จังหวัดระยองนะหลวงพ่อโฉม พระว่านรุ่นแรกทิ้งทวนนะครับ